สวัสดีค่ะนักเรียนป .2 ที่รักทุกคนพบกับคุณครูมาลีในรายวิชาภาษาไทยค่ะภาษาพาทีนะคะวันนี้ตามตารางสอนนักเรียนเตรียมหนังสือ2เล่มนี้เลยค่ะพาทีป .2 กับทักษะป .2 วันนี้เราใช้2เล่มนี้นะคะ คลิปนี้คุณครูสอนบทที่12เรื่องธรรมชาติของเรา ก่อนจะไปเรียนเนื้อเรื่องเรามารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนโดยคุณครูมาลีค่ะโรงเรียนสุดใจวิทยาของเราไป เปิดไปที่หน้า ไปขึ้น หน้าปกก่อนที่จะเข้าบทเรียนนะ คุณครูก็ ดูรูปภาพกันก่อนนะ มีคุณครู มีนักเรียนนะกำลังเรียนกับคุณครู มี โดมิโนด้วยนะคะมีโดมิโนแล้วก็มีตัวต่อนะคะนักเรียน ไปเข้าไปเรียนบทเรียนกันดีกว่า มา188รู้จักคำนำเรื่อง คำแรก พื้นนักเรียนคงรู้จักพออือนอพื้นไม่โทพื้น นะคะพื้นห้องนี้เองรอยนักเรียน เท้าสกปรกย่ำเข้ามาก็เป็นรอยค่ะ เรียง เอาชามมาตั้งเรีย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 งอย่างนี้นะคะของเล่นมานั่งเรียงกันอย่างนี้เขาเรียกเรียง ทับ เอาของหนักๆออกมาทับนะคะทับ เส้นนักเรียนรู้จักเส้นไหมคะเส้นโค้งเส้นหยักเส้นงอเส้นตรงนี่คือเส้น ผลัก มีเพื่อนเดินอยู่ในมีคนข้างหลังมาผลักนี่คือคำว่าผลัก สร้าง นี่คือการสร้างบ้านใหม่นะ แผ่นดิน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  สู้รบมาสู้กันเยอะแยะเลย นักรบ นักรบต้องใส่เสื้อเกราะด้วย กระดาษแล้วก็สี่เหลี่ยมนะคะพวกนี้สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมข้างหมูสี่เหลี่ยม ข้าวหลามตัดสี่เหลี่ยม จัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะไปต่อเลย คำศัพท์ต่อไป189ไม่มีรูปให้เห็นแล้วนะคะ อ่านไปค่ะ ร้าย ชิ้น ยึด แนว แยก อ่านพร้อมคุณครูนะคะ ลอง เพียง พาด เล็ก เหลอ หลุด ใจดี ผู้นำ ฮือฮา แก้ไข ท้าทาย ข้าศึก นิด เดียว ซาบซึ้ง ดินแดน ปึก แผ่น รุกราน ติด กัน ชื่นชม ส่งเสียง รวบรวม เกี่ยวกับ ทำโทษ ส่วนตัว สำเร็จ โบราณ ปัญหา ผลงาน ประกอบ ปกครอง กล้าหาญ ความคิด ปรับปรุง ปรากฏ สมัย กษัตริย์ กิจกรรม ระมัดระวัง ทีละเล็ก ทีละน้อย หมดหรือยังคะ หมดแล้วมาอ่านกันแล้วเราก็ไปทำการบ้านดีกว่าเรียนไปเปิดหน้า128ค่ะ128เติมคำที่มีตัวสะกด ซึ่งใช้สระเดียวกันกับคำข้างหน้า ตัวอย่างเช่น คำข้างหน้าคือคำว่ากะ ตัวที่ไม่มีตัวสะกด ต่อไป เขาก็ใส่ตัวที่มีตัวสะกดดอเด็กไม่กดเข้าไปก็เป็นกออะดอกัด นะ นี่ทำได้ไหมคะ นักเรียนเก่งนักเรียนทำได้แน่นอน ป่ะ เรามาช่วยกันทำยา ก็เป็น ใส่ตัวสะกดสิคะ ยาย ติ ตัวสะกดเป็น ติด ปีใส่ตัวสะกดเป็น ปีน จุ ใส่ตัวสะกดเป็นจุดนะคะ ต่อไปดู ดูใส่ตัวสะกดเป็นดูด สระเอะนะคะลอเอะเละ ใส่ตัวสะกดเป็นเล่นลอเอะนอเลนไม่เอกเล่นนะคะ โป๊ะโป๊ะ โป๊ะใส่ตัวสะกดเป็นโปปน สระโอเมื่อมีตัวสะกดเขาจะหายตัวไปเห็นไหมคะจะไม่เห็นตัวสะกดเลยเขาจะหายตัวไปเลยนะคะ สระเออเลอ เลิก สระเออออ่างเขาจะกลายมาเป็นตัวสระอีนะคะแปลงกาย เรือเป็น เรือน เสียเป็นเสียงโอเคไปต่อมีไหมเอามีอีก129ให้แต่งประโยคจากคำที่กำหนดนี้ กำไล เข้าใจ ใบบัว น้ำแข็งใส นักเรียนแต่งตัวที่นักเรียนแต่งประโยคสิคะ ครูจะไปอย่างเร็วเพื่อไม่ให้เราลอกครู ไป แม่ฉันมีกำไลทองเข้าใจ ฉันไม่เข้าใจวิชาคณิตศาสตร์ใบบัวล่ะ แม่ฉันมีน้องชื่อใบบัว น้ำแข็งใสล่ะ น้ำแข็งใสเป็นอาหารที่ฉันชอบนะครูก็แต่งประโยคไปอันนี้ต่อไปข้อ11ก็คือการคัด ตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะคัดในมือ อ้าวไปต่อ ช่องทางส่งงานคุณครูและค่ะ ID Line @456ZGNSZ ขอชื่อเลขที่ชั้นด้วยนะคะ QR code มาค่ะอ่ะ QR code ครูไปไหนแล้วล่ะ มาช้ากว่าสวัสดีเนาะคลิปนี้คงจบลงแค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย